ค่ะท่านประธาน หนูรับรองค่ะว่าจะทำให้ลูกค้าเซ็นสัญญาให้ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน โอ๊ย บริษัทนี้มีคนขอทานน้ำติ เกะกะอีหลี สวัสดีค่ะคุณน้ำตาล ดิฉันมาจากบริษัทหนามบอล สตูดิโอค่ะ
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดิฉันได้รับมอบหมายให้มาเสนองานกับคุณน้ำตาลค่ะ
โอเค เชิญเสนอได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่เป็นเอกสารของทางเรานะคะ
ข้อเสนอของคุณดูน่าสนใจดีนะคะ งั้นฉันขอเซ็นสัญญากับบริษัทคุณแล้วกันค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
งั้นเอาเอกสารนี่ไปปรับแก้ให้อีกนิดนึงนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าก็เอากลับมาให้ฉันดูอีกนะคะ เดี๋ยวฉันจะเซ็นให้
โอเคค่ะ งั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องได้ค่าคอมหลายแท้ๆเลย
ขอเงินหน่อยครับ
อีหยังนี่ บริษัทก็ตั้งว่าบักใหญ่ คือปล่อยให้ขอทานมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ หนีไปใส่กระไปไป เว้าบ่รู้เรื่องติเดี๋ยวนี้หนีไปไกลๆไปบ่ให้ดอก เมนกะเมน เออคุณคะ เออฉันขอถามอะไรหน่อยค่ะ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมบริษัทนี้ถึงปล่อยให้คนขอทานมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ล่ะคะ เนื้อตัวก็สกปรก
อ๋อ พอดีลุงแกสติไม่ดีอะค่ะ เก็บขวดขายอยู่แถวๆนี้ ส่วนตอนเย็นก็ไม่ค่อยเห็นหน้าแกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านแกอยู่ที่ไหน
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะคะ
บิวมึงว่าอีหลิวน่ะทักมาเฮ็ดหยัง
ก็สิมีอิหยังมันก็คงมีเรื่องมาอวดตามเคยนั่นล่ะ
หวัดดีเพื่อนๆ เป็นจั่งใดสบายดีบ่
อืม สบายดี
แล้วนัดพวกเรามาหยัง
โอ้ยก็บ่มีหยังดอก อยากเว้านำเพื่อนๆซื่อๆ เออสูรู้บ่ว่าแบบกูอะสิได้ไปเซ็นสัญญากับบริษัทใหญ่เลยเดะ แบบระดับพันล้านเลยอะ เพิ่งไปดีลได้สำเร็จหว่างอาทิตย์หว่างหนึ่งอะ
กูว่าแล้ว
แล้วแบบสิบอกว่าค่าคอมที่กูได้อะเกือบครึ่งล้านเลยเดะ สูเคยได้แบบนี้บ่
ถ้ามีเรื่องสิเว้าส่ำนี้อะกูกับบิวกลับก่อนเด้อปะบิว
เอ้าเดี๋ยวสูสิฟ้าวไปใด เอ้าไปซ้ำบ่ทันได้บอกเรื่องซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ อีกบ่กี่มื้อก็สิได้มาเซ็นสัญญาแล้ว ตื่นเต้น เดี๋ยวเงินก็สิลอยมาแล้ว กลิ่นอิหยังเหม็นๆวะ
ขอเงินแหน่ครับ
มึงอีกแล้วติบักขอทาน โอ๊ยบักผีบ้า บ้าแล้วยังมาเดือดร้อนคนอื่นอีก ถ้ามึงบ่มีเงินกินข้าวอะ คือบ่ไปหาคุ้ยเศษขยะพุ่นกินนะ พุ่นถังขยะอะ มาหาย่างขอเงินคนอย่างอยู่นี่ โตก็สกปรก เหม็นก็เหม็น ด่าแล้วยังบ่ไปอีก ไปแหม คนห่วย ขวางทางอีหลี
ขอเงินแหน่ครับ
มึงสิหลีกบ่ มึงบ่ออกแม่นบ่ ได้ ออกไปแหม ออกไป ออกไป สมน้ำหน้าว่าขอทาน
หิวข้าว ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ
มาขอทานนี่อีกแล้ว แล้วคือได้มายืนอยู่ในนี่พวกนี้ผู้ใดมาไล่มันออกไป โตกะเมนเดี๋ยวกินกะติดเสือกูเบิด
ขอเงินหน่อยครับหิวข้าว
เออ แล้วได้ลูกเต้ามึงบ่มีติ คือปล่อยมึงอยู่ข้างทางสิ โอ้แต่ก็ลืมไป สภาพแบบมึงบ่น่าสิมีลูกหรอก
มีสิ ทำไมจะไม่มี
คุณน้ำตาล สวัสดีค่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรถึงไปดูถูกเขา
ทำไมคะ ทำไมฉันถึงว่ามันไม่ได้ มันก็แค่ขอทานกระจอกกระจอกคนนึง ฉันว่าเราไม่ต้องสนใจเรื่องไร้สาระหรอกค่ะ มาคุยเรื่องสัญญาของเราดีกว่า
สัญญา สัญญาอะไร
ก็สัญญาที่เราคุยกันไว้ไงคะ
ไม่อะ ฉันไม่ดูแล้วก็ไม่เซ็นอะไรของคุณทั้งนั้นแหละ
ทำไมล่ะคะ วันนั้นเราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
จะให้ฉันเซ็นสัญญากับคนที่ด่าพ่อฉันได้ยังไงล่ะฮะ
พ่อ ฉันไปด่าพ่อคุณตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็นี่ไงพ่อฉัน เธอด่าพ่อฉันมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอ
ฮะ เอ๊ะ ขอทาน เอ๊ะ คุณลุงคนนี้เป็นพ่อของคุณน้ำตาลเหรอคะ
ใช่
หิวข้าว ขอเงินหน่อยครับ
พ่อหนีออกมาอีกแล้วนะ หนีออกมาทุกวันเลยไปกลับบ้านพ่อ
ขอเงินหน่อยครับ หิวข้าว หิวข้าว
เดี๋ยวค่อยไปกินที่บ้านนะพ่อ
เออ ฉันขอโทษค่ะคุณน้ำตาล ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าเขาคือพ่อของคุณ
แล้ววันนั้น ฉันก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ที่เธอด่าพ่อฉัน
ขอเงินหน่อยครับ
มึงอีกแล้วติบักขอทาน โอ๊ยบักผีบ้า บ้าแล้วยังมาเดือดร้อนคนอื่นอีก ถ้ามึงบ่มีเงินกินข้าวอะคือบ่ไปหาคุยเศษขยะพุ่นกินนะ พุ่นทางขยะอะมาหายางขอเงินคนอย่างอยู่นี่ โตก็สกปรกเหม็นก็เหม็น ด่าแล้วยังบ่ไปอีก ไปแหม คนห่วย ขวางทางอีหลี
ขอเงินหน่อยครับ
มึงสิหลีกบ่ มึงบ่ออกแม่นบ่ ได้ ออกไปแหม ออกไป ออกไป สมน้ำหน้าว่าขอทาน
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าบริษัทของคุณจะมีพนักงานจิตใจต่ำแบบนี้ ดูถูกได้ แม้กระทั่งคนที่สติไม่ดีแบบนี้ คุณก็รู้ว่าเขาสติไม่ค่อยดี คุณก็ยังไปด่าเขาอีก จิตใจคุณทำด้วยอะไร
ฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณน้ำตาล ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาคือพ่อของคุณ
ถ้าไม่ใช่พ่อฉัน คุณก็คงด่าเขาไปเรื่อยๆสินะ
ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะคุณน้ำตาล ฉันขอโทษ เรามาเซ็นสัญญากันเถอะนะคะ
ไม่ ฉันไม่มีทางเซ็นสัญญากับคุณแน่นอน ฉันจะโทรไปหาบริษัทของคุณ และบอกให้เขายกเลิกสัญญาทั้งหมด
ไม่ได้นะคะคุณน้ำตาล ฉันขอโทษจริงๆค่ะ จะให้ฉันทำยังไงก็ได้ แต่อย่ายกเลิกเลยนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้ฉันโดนไล่ออกแน่ๆค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ฉันยอมร่วมงานกับคนแบบคุณไม่ได้จริงๆ ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
ไม่นะคะคุณน้ำตาล ฟังฉันก่อนค่ะ
ออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะให้รปภมาลากคุณออกไป
หิวข้าว ขอนำแหน่
ทำไงดีล่ะ ฉันโดนไล่ออกแน่ๆเลยอะ